ถ้าเป็นผบ.ก็ต้องส่งไปทัณฑสถาน หรือว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ถูกต้องไหมคะ หรือยังไงคะ
ไม่กรณีของเรือนจำไม่จำเป็นต้องส่งไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับ ไม่จำเป็นครับก็
ก็ยังยืนยันว่าไม่จำเป็น
มันมีป่วยกายกับป่วยจิตสองอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าป่วยจิตเนี่ยก็ต้องส่งไปที่สถาบันกัลยาแล้วแต่พื้นที่ที่
อ๋อ
เป็นหน่วยดูแลครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนจะชี้ขาดว่าคนนี้ป่วยจิตหรือไม่อยู่ที่คณะกรรมการของสถาบันนั้นครับ
ค่ะ
แล้วก็มันมีพรบสุขภาพจิตขึ้นมารองรับอีก
และถ้าป่วยเป็นโรคติดต่อล่ะ ก็ที่ไหนก็ได้โรงพยาบาลไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นผบ.กำลังจะบอกว่าที่ส่งไปโรงพยาบาลตำรวจก็ไม่ผิด ตาม
ผมมองว่าไม่ผิดนะมันอยู่ที่การประสานครับ
เชิญ อยู่ที่การประสานเชิญค่ะ
คือ ผมถึงพยายามย้ำอยู่เสมอว่าพอเราพูดถึงเรื่องมาตรา 55 แล้วก็พูดถึงโรคสองโรคนี้ ก็คือโรคไอ้พวกจิตกับโรค
ปวดจิต โรคติดต่อ
ติดต่อ แล้วผมพยายามชี้เห็นไหมวรรคสองนะถ้าคุณรักษาไม่ได้คุณต้องส่งไปบำบัดรักษา ภาษามันบ่งบอกอยู่แล้วว่าการบำบัดรักษามันหมายถึงการบำบัดรักษาพวกโรคจิตโรคติดต่อเช่นโรคเรื้อนอะไรก็ว่ากันไป
อืม
ไม่ใช่การรักษาโรคทั่วไป แล้วเมื่อสักครู่คุณตะได้อ่านกฎกระทรวง
กฎกระทรวงข้อ2
แล้วเดี๋ยวว่าข้อ2ที่ผมบอกว่ากฎกระทรวงคุณออกมาผิดตั้งแต่ปี 63 คุณบอกว่าเวลาเจ็บป่วยเรื่องนี้แล้วก็ขยายเรื่องสุขภาพจิตหรือโรคติดต่อ
อ๋อ
คุณบอกให้ส่งสถานพยาบาลโดยเร็ว
ค่ะ
สังเกตไหมฮะพรบแม่มาตรา 55 นี่คือตัวแม่ บอกว่าให้พบแพทย์โดยเร็ว
อ๋อ
ต่างกันมากเลยนะฮะ
อืม
แม่กำหนดให้พบแพทย์ แต่ลูกประกอบแม่ลูกบอกให้ส่งสถานพยาบาล
สถานพยาบาล
สถานพยาบาลคุณอาจจะเจอแพทย์ก็ได้ เจอพยาบาลก็ได้ หรือเจอเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมก็ได้